บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม จิตภาวนา การอบรมจิตหรือกรรมฐาน ทั้งที่เป็นฝ่าย สมาธิหรือสมถะ ทั้งที่เป็นฝ่ายปัญญา หรือวิปัสสนา เป็นข้อที่ ทุกๆคน ควรฝึกปฏิบัติ โดย มีศีล เป็นภาคพื้น และ หลักปฏิบัติ ที่นิยมปฏิบัติกันอยู่ ทั่วไป ก็คือหลักปฏิบัติในสติปัฏฐานทั้งสี่ ที่ได้เริ่ม สวด และเริ่มแสดง สำหรับในภัสการนี้ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ แต่ในเบื้องต้น ก็มีวิธีปฏิบัติ ซึ่ง ได้ นิยมใช้กันอยู่ แต่เมื่อรวมเข้ามาแล้ว ก็คือ ความตั้งใจถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ คือที่พึ่งอันเอกอุดม แม้ว่าทุกคน ผู้เป็นพุทธศาสนิก นับถือพุทธศาสนา ต่างก็ได้ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะกันอยู่ แม้เช่นนั้น ในเวลาที่จะปฏิบัติทุกคราว ก็ให้ตั้งใจถึงอีก ด้วยวิธี น้อมใจถึง พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะคือที่พึ่งอันเอกอุดม จะ ใช้ ภาวนาในใจ ว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมัง สรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ดุติยัมปิตติยัมปิก็เช่นเดียวกันดังนี้ก็ได้ หรือจะใช้บทว่า นัตถิเมสรณังอัญญัง ที่พึ่งอย่างอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พุทโธเมสรณังวรัง พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง อันประเสริฐของข้าพเจ้า ธัมโมเมสรณังวรัง พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆเมสรณังวรังพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวัจเยนะ ด้วย การกล่าวคำสัตย์นี้ โสทิเมโหตุสัพปดา ขอความสวัสดี จงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อ ดังนี้ก็ได้ และบทนัตถิเมนี้ เป็นอัน ได้ตั้งใจถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะคือที่พึ่งอันเอกอุดม อันเอกก็คือเพียงอย่างเดียว อันหมายความว่า สรณะคือที่พึ่ง อันประเสริฐ หรืออันอุดมคือสูงสุดนี้ มีแต่พระ รัตนตรัย คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เพียง อย่างเดียว ไม่มีที่พึ่งอื่นที่ ประเสริฐสูงสุด เป็นอัน ทำจิต ให้ เข้าถึง พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ รวมจิตเข้าหาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นี้เป็นข้อที่ปฏิบัติ เป็น ขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สองต่อไปก็ตั้งใจ ตรวจดูจิต พร้อมทั้งกายวาจา ที่ได้ตั้งใจถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะดังนี้ ย่อมจะพบว่า จิตใจพร้อมทั้งกายและวาจา มีความสงบเป็นปกติ เพราะว่า เมื่อเข้าไปสู่วัตถุคือที่ตั้ง อันสงบอันเป็นปกติ อันประเสริฐอันสูงสุด ก็ย่อมจะ ทำให้กายวาจาใจสงบเป็นปกติ และ ยังอาจประกอบด้วยปีติโสมนัส ในพระรัตนตรัย คือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ก็ให้มีความสำนึกว่า อันนี้แหละ เป็นตัวศีล ที่บังเกิดสืบเนื่องมาจาก สรณะ ก็ให้ตั้งใจ รักษาศีล คือความ สงบเป็นปกติกาย วาจาใจนี้ไว้ ทุกคนแม้ว่า จะได้สมาทานศีล 5 ศีล 8ก็ตาม หรือเข้าบวชเป็นภิกษุสมณเณรก็เป็นอันว่า ได้สมาทานศีล227หรือศีล10ก็ตาม แต่ว่าเมื่อปฏิบัติ ก็ให้ ทำศีลทั้งปวงที่สมาทานนั้น มาประมวลเข้า ในศีลที่ได้จากสรณะนี้ คือความเป็นปกติ สงบ หรือสงบเป็นปกติกายวาจาใจ อันสืบเนื่องมาจากถึงสรณะ เป็นศีลที่ได้จากสรณะนี้ด้วย และรักษาศีลอันเป็นตัวศีล ดังกล่าวนี้ไว้ ตัวศีลดังกล่าวนี้ ไม่มีว่า5 ข้อ 10 ข้อ หรือกี่ข้อก็ตาม แต่ว่าเป็นความปกติสงบ หรือสงบเป็นปกติกายวาจาใจ เมื่อเป็นดังนี้แล้ว ก็ชื่อว่า ได้ปฏิบัติ เตรียมกายวาจาใจพร้อมที่จะทำสมาธิต่อไป โดยที่ ได้ ตั้ง จิต ว่าจะปฏิบัติในสมาธิ ในกรรมฐานข้อไหน และก็ ให้น้อมใจไปถึง กรรมฐานข้อที่จะปฏิบัตินั้น และ จะอธิษฐานจิต ขออำนาจ สรณะที่ถึง คือพระรัตนตรัย ได้คุ้มครองรักษาจิตของตน และการปฏิบัติของตน ให้ ดำเนินไปด้วยดีแล้วก็บัติ ในการจับปฏิบัตินี้ มีวิธี จับปฏิบัติกรรมฐาน ที่ควรถือเป็นบุพภาคคือเบื้องต้น เพื่อ ที่จะ อบรมจิต ให้สงบ กิเลสนิวรณ์ และให้น้อมเข้ามา สู่ตัวความสงบจิต อันเป็น ฐานที่ตั้งของสมาธิ ก็ย่อมจะทำได้ กรรมฐานอันเป็นบุพภาค ก็คือพรหมวิหารธรรม ตั้งจิตแผ่เมตตา แผ่กรุณา แผ่มุทิตาแผ่อุเบกขา ไป ในสรรพสัตว์ทุกถ้วนหน้า ในทิศเบื้องหน้า ในทิศ เบื้องขวา ในทิศเบื้องหลัง ในทิศเบื้องซ้าย ในทิศเบื้องบน ในทิศเบื้องล่าง ในทิศเบื้องขวางโดยรอบ ให้เป็นอัปปมัญญาภาวนา คืออบรม แผ่จิตไป ด้วยพรหมวิหารธรรมทั้งสี่นี้ ในสรรพสัตว์ไม่มีประมาณ เมื่อเป็นดังนี้ จิตก็จะสงบ จากโทสะพยาบาท จากสิเนหา ด้วยอำนาจของเมตตา จะสงบจากวิเหสาหรือวิหิงสา คือความคิดเบียดเบียน และโทมนัส คือความเศร้าโศกเสียใจ ด้วยอำนาจของกรุณา จะสงบจากความริษยา และโสมนัส ความพลอยยินดี ตื่นเต้นอยากได้ ด้วยอำนาจของมุทิตา จะสงบจากราคะ ความติดใจยินดี และปฏิฆะความ หงุดหงิด กระทบกระทั่ง กับทั้ง อัญญานุเบกขา คือความวางเฉยด้วยความไม่รู้ ด้วยอำนาจของอุเบกขา ฉะนั้น จึงเป็นจิตที่ อ่อนควรแก่การงาน คือควรที่จะปฏิบัติอบรม กรรมฐานสืบต่อไป การปฏิบัติ ธรรมพรหมวิหารธรรม ให้มีขึ้นนี้ เป็นกรรมฐานที่ควรปฏิบัติเป็นประจำ ในเบื้องต้น เรียกว่าเป็นกรรมฐานที่เป็นบุพภาคคือเป็นส่วนเป็นภาคเบื้องต้น และ อีกข้อหนึ่ง ก็คือ กายคตาสติสติที่ไปในกาย หรืออสุภกรรมฐาน พิจารณากายนี้ว่าไม่งดงาม คือกำหนดพิจารณา อาการ31หรือ30หรืออสุภกรรมฐาน พิจารณากายนี้ว่าไม่งดงาม คือกำหนดพิจารณา อาการ31หรือ32หรือเพียง5ข้อ ผมขนเล็บฟันหนัง เมื่อเป็นสิ่งปฏิกูลไม่สะอาดไม่งดงาม เมื่อปฏิบัติในกรรมฐานข้อนี้ จิตจะสงบ จากกิเลสกองราคะคือความจิตใจยินดีต่างๆในกายตนในกายผู้อื่นได้เป็นอย่างดี ก็เป็นบุพภาคอีกเหมือนกัน คือเป็นข้อที่ควรปฏิบัติเป็นเบื้องต้นทุกวัน จะปฏิบัติใน อสุภกรรมฐาน หรือกายคตาสตินี้ก่อนก็ได้ หรือจะปฏิบัติวิหารนั้นก่อนก็ได้ สุดแต่ความ สะดวก แก่จิตใจ ของแต่ละบุคคล และก็ ให้ใช้เวลาไม่ต้องนานนัก เพราะว่ามีกรรมฐานที่จะพึงปฏิบัติ เป็นการปฏิบัติ ประจำของตนต่อไป สำหรับกรรมฐานที่จะปฏิบัติเป็นประจำของตนต่อไปนั้น ก็หมายความว่า ข้อที่ต้องการจะปฏิบัติให้เกิดความชำนิชำนาญ เพื่อจะให้ได้สมาธิจิต ที่ เป็นอุปจารเป็นอัปปนา ยิ่งยิ่งขึ้นไป อันนี้ก็สุดแต่ผู้ปฏิบัติจะเลือกเอา กรรมฐานที่เป็นบุพภาคนั้น เช่นพรหมวิหารทั้งสี่หรือข้อใดข้อหนึ่ง หรือจะเลือกเอา อสุภกรรมฐาน หรือกายคตาสติ ที่ใช้เป็นบุพภาคนั้นก็ได้ถ้าชอบใจ หรือหากว่าจะเลือกเอาข้ออื่น เช่นอานาปานสติลดลมหายใจเข้าออก ยกขึ้น แสดงไว้เป็นข้อแรก ในหมวดกายคตาสติ สติที่ไปในกาย ในสติปัฏฐานทั้งสี่นั้น ก็ได้ และ ก็ควรจะทราบ วิธีปฏิบัติ ในอานาปานสติ หากจะเลือกเอาอานาปานสติ เป็นกรรมฐานประจำ และก็ควรจะทราบ อธิบาย ถึงวิธีปฏิบัติ ในกรรมฐานข้อนี้ และโดยที่ อานาปานสติ สติกำหนดลมหายใจเข้าออกนี้ ได้ มีผู้ปฏิบัติกันเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้น จึงได้มีพระอาจารย์ แสดงอธิบายวิธีปฏิบัติ ไว้มาก บ้างแตกต่างกันบ้าง ฉะนั้น ผู้มุ่งปฏิบัติ จึงควรจะทราบ พระพุทธาธิบาย คืออธิบายที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงสอนไว้เอง ที่ปรากฏในพระสูตร เป็นหลักสำคัญ และต่อจากนั้น ก็ควรจะทราบถึง อธิบายของพระอาจารย์ ที่ท่านได้อธิบายไว้ เพื่อช่วยปฏิบัติให้สะดวกขึ้น แต่ก็ควรจะถือว่า อธิบายของพระอาจารย์ที่อธิบายไว้นั้น เป็นข้อประกอบ ซึ่ง ผู้ปฏิบัติ รู้สึกว่า วิธีไหนของพระอาจารย์ถูกแก่ จริตอัธยาศัยของตน ก็ถือเอาได้ แต่ข้อสำคัญนั้น ต้องให้ถูกต้องกับหลักที่พระพุทธเจ้าได้ทรงอธิบายไว้ ก็และหลักที่พระพุทธเจ้าทรงอธิบายไว้นั้น เป็นหลัก ที่สอนให้ ตั้งสติกำหนด ในลมหายใจเข้าลมหายใจออก เป็นอานาปานสติอันบริสุทธิ์ และตรง ดังที่ ได้ตรัสอธิบายไว้ ในพระสูตรทั้งหลาย ที่เราทั้งหลาย ก็ได้ยินได้ฟังอยู่เป็นอันมาก ซึ่ง กล่าวโดยสรุปว่า เข้าไปสู่ป่า ไปสู่โคนไม้ หรือไปสู่เรือนว่าง นั่ง คูบัลลังก์ คือนั่งขัดสมาธิ ตั้งกายตรง ติ ให้ตั้ง ให้รู้ รอบด้าน มีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก หายใจเข้า หายใจออกยาว ก็รู้ หายใจเข้าหายใจออกสั้นก็รู้ ศึกษา คือสำเนียกกำหนด ว่าเราจะรู้กายทั้งหมด หายใจเข้าหายใจออก ศึกษา คือสำเนียกกำหนด ว่าเราจะระงับกายสังขาร เครื่องปรุงกาย หายใจเข้าหายใจออก ดังนี้ นี่เป็นพระพุทธาธิบายโดยตรง และ ก็ได้มีพระอาจารย์ได้แสดงอธิบาย ใน พระพุทธาธิบายนี้ออกไป เพื่อให้มีความเข้าใจ สำหรับในทางปฏิบัติ ในเบื้องต้นนั้น แม้ว่า จะยังไม่ต้องไปทำความเข้าใจ พระพุทธาธิบายนั้นให้ตลอด แต่ว่า ถือเอาที่ได้ทรงสั่งสอนเอาไว้ ว่ามีสติให้ใจเข้ามีให้จิตสติให้ใจออก หายใจเข้าออกยาวก็ให้รู้หายใจเข้าออกสั้นก็ให้รู้เอาเท่านี้ก่อน โดยที่ ได้ ตั้งสติคือความระลึกรู้เข้ามา ว่าเราให้ใจเข้าเราให้ใจออกเท่านั้นก่อน สติที่ระลึกรู้ดังนี้ ก็ระลึกรู้เข้ามาที่ตัวเอง ดังในบัดนี้ ทุกคนก็นั่งกันอยู่ในที่นี้ และก็อยู่ในอิริยาบถนั่ง เมื่อยังไม่ได้มาปฏิบัตินั้น ก็ไม่ได้ ระลึกรู้ว่าเรากำลังหายใจเข้าเรากำลังหายใจออก ก็ไปนึกถึงเรื่องอื่น กับทั้ง บางทีก็โลภบางทีก็โกรธบางทีก็หลง อยู่ในเรื่องนั้นๆที่นึกถึงนั้น ก็เลยไม่ได้นึกถึงลมหายใจเข้าลมหายใจออกของตัว หายใจอยู่ก็เหมือนอย่าง ไม่หายใจ เพราะไม่ได้ระลึกรู้ เมื่อไม่ได้ระลึกรู้ก็ไม่รู้ แม้ว่า จะหายใจเข้าหายใจออกอยู่ก็ตาม เพราะฉะนั้น จึงต้องวางเรื่องอื่นๆทั้งหมด วางโลภวางโกรธวางหลงไว้ก่อน รวมจิตเข้ามาระลึกรู้ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกของตน รวมจิตเข้ามาระลึกรู้ตน ดูตน ว่าหายใจเข้าหายใจออกอยู่ อันนี้คืออนุ ปัสสนา ดูตาม เพราะว่า ตนเองนั้น ก็หายใจเข้าหายใจออกอยู่เป็นปกติแล้ว ตนเองจะมาดูหรือไม่ดู ว่าตัวเองหายใจ แต่ว่าตนเองนั้นก็หายใจอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้น จึงนำจิตกลับเข้ามาดูตัว ดูตนเอง ที่หายใจอยู่ ให้รู้ว่าหายใจเข้าให้รู้ว่าหายใจออก รวมจิตเข้ามาดังนี้ ยังไม่ต้องไปกำหนดที่ไหนก็ได้ กำหนดรวมๆเข้ามาที่ตัวเอง ก็จะรู้ได้เองว่าหายใจเข้าหายใจออก ในเมื่อจิตรวมเข้ามาดู เพราะฉะนั้น เอาง่ายๆแค่นี้ ก่อน และเมื่อจิตออกไปก็นำกลับเข้ามาดูอีก เพราะว่าจิตนี้จะออกไปอยู่เสมอ สิ่งที่นำจิตออกไปนั่นก็คือนิวรณ์ เมื่อจิตมีนิวรณ์มาก นำกลับเข้ามาก็ไม่ค่อยจะยอมอยู่ จะต้องออกไป ก็นำกลับเข้ามาอีก เพราะฉะนั้น เอาเท่านี้ก่อน คอยนำจิตกลับเข้ามา คอยตามดูให้ใจเข้าให้ใจออกของตัวเองให้รู้ ก็จะได้สมาธิในเบื้องต้นได้ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจ ฟังสวดตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป